ถูกต้องแล้วค่ะ
ขอบค่ะแม่หมอไข่ครับค่ะ
โอเครอก่อน แชร์เชิญเพื่อนๆมานะคะทุกคน มาแล้วมาแล้ว เน็ต delay ประมาณ2 นาที เปิดไลฟ์กว่าจะใช่ค่ะกว่าจะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะมาค่ะเข้ามาให้ไวนะคะวันนี้แม่มีแขกรับเชิญพิเศษนะคะมีแขกรับเชิญพิเศษที่จะ ที่มี mindset ดีๆนะมี mindset ดีนะคะแล้วก็ลองไปเอาชุดความคิดของเขาเอาการลงมือทำเอาวินัยของเขาว่าเขาใช้ชุดความคิดไหนเหรอเขาใช้แนวคิดไหนเหรอที่ทำให้เขาประสบความสำเร็จได้อย่างรวดเร็วนะคะมีคนบอกว่าสมัยก่อนเนี่ยมีคนบอกว่าถ้าจะเป็นเทรดเดอร์ที่ประสบความสำเร็จอะจะต้องมีชั่วโมงบิน เยอะๆ3 ปี 7 ปีนะคะตอนนี้ถ้าเรามีระบบที่มันทำได้ บวกกับวินัยนะคะบวกกับวินัยของเราอะนะคะไปฟิตเนสมาแล้วค่ะโอ้แสดงว่ามีคนสังเกตแม่นะคะ ก็ จะทำให้เราประสบความสำเร็จได้เร็วมันไม่เกี่ยวนะลูก ว่าใครจะมาก่อนมาหลัง กินน้ำรอ นะคะ คือมันไม่เกี่ยวหรอกนะเราอย่า ไปแบบ เหยียบเบรกตัวเองว่าเฮ้ย ยังไงล่ะเหยียบเบรกตัวเองว่า ฉันยังคงทำไม่ได้หรอกเพราะว่าฉันต้องใช้เวลาอีกนานลูกอย่าไปใส่ชุดความคิดแบบนี้กับตัวเอง วันนี้ คุณมาฟังนะเขาเพิ่งเทรดได้แค่4 เดือนแต่ชุดความคิดเขา การลงมือทำของเขาวินัยของเขามันโคตรสุดยอดเลยนะคะเพราะฉะนั้นเป็นกำลังใจให้หลายคนเลยสำหรับที่แบบเพิ่งเข้าในวงการหรืออยู่มานานแล้วใดๆก็ตามแม่จะบอกว่า มันไม่เกี่ยวว่าคุณอยู่ก่อนหรืออยู่หลังความสำเร็จมันขึ้นตรงกับวินัยและการฝึกฝนนะคะเดี๋ยวแม่รอแขกรับเชิญก่อนนะคะนะวันนี้เป็นโอ้โหแม่ต้องสวยเลยค่ะวันนี้พวกแขกรับเชิญแม่สวยมากค่ะลูกสาวแม่สวยมาก ใช่ หลายๆคนถามว่าครูลูกแก้วมันจริงเหรอครูลูกแก้วอยู่กับแม่เจอระบบแม่มาแค่ปีเดียวแล้วพลิกชีวิตมันดูเวอร์เพราะว่าเมื่อก่อนอ่ะมันสำเร็จกันยากแต่ตอนนี้ด้วยระบบที่มันเอื้อแม่พูดเสมอค่ะในเมื่อเรามีระบบที่เอื้อให้เราประสบความสำเร็จแล้วเอื้อให้เรามั่งคั่งแล้ว มันเหลือแต่ตัวเราเท่านั้น นะคะหลายๆคนอาจจะติดนะคะ ไม่ได้ติดที่ระบบหรอกลูกติดที่ตัวเรานี่แหละแล้วบางครั้งอ่ะ เราไม่สามารถแก้ได้ด้วยตัวเองมันอาจจะมีคำพูดบางคำจากใครบางคน นะมาช่วยสะกิดเอาแบบผงที่มันอยู่ในตาเราออกนะคะแล้วก็ทำให้เราตื่นรู้แล้วเราก็ประสบความสำเร็จได้เลยนะแม่ถึงบอกว่าคำพูดของคนที่ ผ่านนะคะผ่านการมีวินัยหรือประสบความสำเร็จเนี่ยคำพูดเดียวอ่ะมันอาจจะเปลี่ยนชีวิตใครอีกหลายคนก็ได้นะวันนี้ใครอยากรู้ไหมคะอยากรู้กดหัวใจให้แม่หน่อยนะคะเคาะจอเคาะใจเลยค่ะนะคะกดหัวใจให้แม่หน่อยนะคะเปิดการมองเห็นนะคะสวัสดีทุกคนเลยค่ะเดี๋ยวแม่รอแขกรับเชิญก่อน นะคะ น้องเข้ามาดูแม่หรือยัง ไปกดติดตามเพจหรือยังเนาะ นะคะ ใคร บอก มิวบอกลูกปลา
มาแม่
<laughs> ตามน้องปิ๊งให้แม่หน่อยน้องปิ๊งไม่เคยใช้แล้วลูกรู้ไหมว่าน้องเขาไม่เคยใช้ Facebook เลยเขาเพิ่งเปิด Facebook วันนี้เพื่อที่จะ ตั้งใจมากๆนะคะตั้งใจมากๆว่า อยากจะมาเป็นกระบอกเสียงแทนแม่อยากจะมาช่วยแม่พูด ให้ทุกคนมั่นใจว่าระบบแม่มันทำได้จริงนะคะแล้วก็น้อง ไม่เคยใช้ Facebook เลย นะคะแล้วน้องก็มา เปิด Facebook วันนี้เพิ่งเปิด Facebook วันนี้ล่าสุดเพราะว่าจะมา ให้แม่สัมภาษณ์นะคะอยากจะมาเป็นแรงบันดาลใจให้กับพวกเราทุกคนพี่ปูดำสวัสดีค่ะนะคะเพราะฉะนั้นอย่ากังวลว่าฉันเพิ่งเทรดไม่กี่เดือนฉันจะสำเร็จได้อย่างไรน้องเทรดแค่3 เดือนเองนะคะเทรด3 เดือนอันนี้แอบ spoil ก่อนแล้วกันนะคะก่อนที่น้องจะมาบอกลูกปลาว่าไปตามน้องปิ๊งให้แม่หน่อย
พอค่ะ
ลูกศิษย์ ไม่รู้ว่ามีใครมีไลน์ปิ๊งมั้งถามเชอรี่ก็ได้นะคะเพราะน้องไม่เคยใช้ Facebook นะแล้วทีเนี้ย น้อง มาเรียน private กับแม่ เมื่อ3 เดือนก่อนนะคะ แล้ว น้องก็ใช้ทุน 2,000 เหรียญ จากวันนั้นถึงวันนี้ระยะเวลาประมาณ3 เดือนน้องทำกำไรได้ 40,000 กว่าเหรียญแล้วไม่ฟุก หนูไม่ฟุกเลยน้องทำแผนน้องเขียนแผนน้องมีวินัยน้องจดบันทึก ทุกวันทุกออเดอร์เข้าด้วยเหตุผลอะไร น้องจดหมด เพราะฉะนั้นไม่มีคำว่าฟลุกแน่นอนนะคะถ้าฟลุกแม่ไม่เอามาออกรายการแน่ๆนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยจะเอาคนที่ประสบความสำเร็จ ถ้าเขาไม่เคยเทรดเลยนะคะอาจารย์ออฟบอกรอหน้าจอเลยฮะนะคะใครก็ได้ไปตามปิ๊งให้แม่หน่อย <laughs> คือน้องไม่เคยเล่น Facebook เลยค่ะนะคะน้องต้องมาทักทายแม่ก่อนแล้วแม่จะอินไว้น้องเข้ามานะคะ ใครติดต่อปิ๊งได้ <laughs> นะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราอย่าท้อวันนี้โดน SL พรุ่งนี้ก็บวกได้วันนี้ลบพรุ่งนี้ก็บวกได้วันนี้บวกพรุ่งนี้ก็ลบได้แต่ใดๆก็ตามนะคะให้นะคะให้ เราอะเข้าใจระบบก็พอนะคะเมื่อไรเราเข้าใจระบบแล้วอะนะคะ อย่าเพิ่งท้อว่าทำไมคนอื่นเขามองออกทำไมฉันมองไม่ออกพี่ปุ้ยพี่ปองสวัสดีค่ะนะคะ เขามองออกทำไมฉันมองไม่ออก นะคะน้องจะมาช่วย confirm นะคะไม่มีการเตรียมไม่ได้คิดดูเตรียมไม่มีการเตรียมชนิดที่แบบว่าน้องใช้แต่อินสตาแกรม แล้วแม่อยากจะถามด้วยว่าแล้วรู้จักแม่ช่องทางไหนเนี่ยนะคะ นะแล้วก็ ไม่เคยเปิด Facebook เลยนะคะไม่เคยเปิด Facebook เลยก็เพิ่งเปิดวันนี้แหละวันแรก นะคะเดี๋ยวรอน้องเข้าไปกดติดตามเพจแม่ก่อนนะคะเกลดาวันสวัสดีลูกอาจารย์บอยอาจารย์ออฟสวัสดีค่ะนะคะ รอน้องก่อนนะดังนั้นเนี่ยใครที่ท้ออยู่มาฟังไลฟ์นี้นะคะเทรนเนอร์ก็มาค่ะนะคะวันนี้แม่ไปฟิตเนสแล้วนะคะทุกคนแม่ว่างแล้วแม่โยนภาระ <laughs> ให้กับทีมโค้ชหมดแล้วเรียบร้อยนะคะแม่ก็ลดการสอนลงแล้วนะคะตอนนี้ เดี๋ยวรอน้องปิ๊งก่อนนะคะ สาวสวยของแม่ นะคะ เดี๋ยวรอน้องใครจะไปตามน้องให้แม่ได้เนี่ย นะคะ ผมมันล้านโคตรศรัทธาพ่อและแม่ระบบแม่ครับนะแต่มันเรื่องวินัยเนาะพี่ อะไรนะพี่เจี๊ยบ นะคะเรื่องวินัยนะคะ พี่เจี๊ยบกับพี่ใหม่นะคะเขาใหญ่ แบงค์สวัสดีครับลูกเอาแบงค์หายไปเลยนะคะ
ตามน้องปิงให้แม่หน่อย
น้องอ้อมสวัสดีค่ะ
น้องปิงที่ไปเรียนกับเชอรี่อ่ะ
น้องปิ๊งเพิ่งเปิดเฟซบุ๊กอะลูก
โอเคครับ
ไปบอกว่าให้เข้ามาทักแม่ในเพจแล้วเดี๋ยวแม่อินไว้เข้ามาเฮียออยสวัสดีค่ะ นะวันนี้ ระหว่างรอน้องเนาะเล่าให้ฟังเมื่อเช้านะคะแม่เขียนแผนว่า six day เกิด six แพท2นะคะแล้วก็กรอบ sideway กรอบวันของเราเนี่ย807570นะคะใช่ค่ะเขาเป็นดาราค่ะ <laughs> ทำไมหนูรู้ว่าเขาน่ารักอะลูกนะคะนัดนายทำไมหนูรู้ว่าเขาน่ารัก เอมิกาหนูต้องเรียนออนไลน์กับแม่ค่ะนะคะ ทรงจะโดนหนักเนาะมาออกกำลังกายใช่ค่ะ เดี๋ยวรอน้องก่อนกำลังอ่านข้อความน้องก่อนนะคือวันนี้ six day ออกขา buy เขาติดกรอบวัน ลงมาเก็บ body day นะคะจุดที่เรารอก็คือกรอบที่แข็งแรงมีปลายไส้เยอะๆก็คือ4055เบรก4055 buy ขึ้นไปวันนี้ 6,000 จุดแล้วลงมา 3,000 ขึ้นไป 6,000 แล้วนะคะวันนี้ 9,000 จุดแล้วนะคะระบบเรา นะ นี่แหละ เลน่าหนูจะต้อง รอฟังว่าน้องเขาทำยังไง เพราะเวลาที่เราเสียเรามักอยากจะเอาคืนเราจะหัวร้อนนะคะเราจะหัวร้อนมากๆทุกคนเป็นหมดนะคะ พอแตกหลายรอบแล้วค่ะแต่ใจยังบอกว่าสู้ค่ะแม่ ไปต่อนะคะมันคือประสบการณ์นะคะมันคือประสบการณ์ถ้าเรายอมแพ้ก็ได้นะคะไม่เป็นไร เรียนทางออนไลน์จ้านะคะแต่ว่าถ้าเราบอกว่า ก็ลงทุนกับมันไปเยอะแล้วอะทั้งค่าความรู้ทั้งเวลาทั้งเงิน เราต้องคุยกับตัวเองใหม่แล้วเอาวินัยไปแลกมาน้ำสวัสดีค่ะตอนนี้น้ำอยู่เมืองไทยไหมลูกนะคะ แม่มาจัดสัมมนาที่เขาใหญ่บ้างอุ้ยตายแล้วลูกแม่อยู่ที่โคราชเนี่ยวันที่13มาเลยนะคะนะวันที่13เดือน12แม่มีสัมมนาใหญ่ สัมมนาย่อยที่ อะไรนะ โรงแรมศรีมาธานีนะคะเรียน3เดือนค่ะคอร์สออนไลน์เรียน3เดือนมีประมาณ6 ถึง 8 EP นะคะ เดี๋ยวรอน้องก่อนแล้วฉันจะดึงน้องมายังไงวะเนี่ยนะคะ ถ้าเจ็บพอแล้วกลับมาบริหารทุนและทำแผนนะคะใช่ค่ะทุกคนต้องวางแผนนะ น้องปิ๊งเนี่ยที่เขาเทรดแล้วเขา success เนี่ยด้วยอย่างรวดเร็วเนี่ยคืออะไรรู้ไหมเชื่อแม่ทุกอย่างเลยทำตามที่แม่แนะนำทุกอย่างแล้วก็จดบันทึกทุกวัน นะคะจดบันทึกทุกวันนะคะจดบันทึกทุกวัน แม่ถึงทำหนังสือถึงทำสมุดจดบันทึกไงสร้างสมุดสร้างวินัยไหมพวกเราในการเขียนแผนในการวางแผนเพื่อให้พวกเราอ่ะ ไม่หลุดหนึ่งไม่หลุดวงจรสองไม่หลุดแผนนะคะ อยากร้องร้องไม่ออกค่ะตะโกนออกไปให้แม่ช่วยด้วยนะคะแม่ได้ยินอยู่ค่ะลูก <laughs> สัปดาห์นี้ลูกตุยทุกวันเลยค่ะกราฟมันเหวี่ยงแรงลูกนะกราฟมัน กราฟปลายไส้เยอะๆเนี่ยดู time frame H4 จ้านะหนูดูดิหนูดูปลายไส้มันจะมีไส้ชนไส้อยู่ที่4055นะคะไส้ชนไส้อยู่ที่4055อยากเรียนตอนนี้แม่ยังไม่เปิดค่ะหนูรอก่อนนะคะหนูรอ เดือนธันวานะคะแม่ค่อยเปิดรุ่น8ตอนนี้แม่ปิดรับอยู่ค่ะ ต้องให้น้องเข้ามาทักแม่ แม่จะเห็นน้องไหมเนาะ ใช่ค่ะ แม่จะอินไว้น้องยังไงเดี๋ยวแม่ดูก่อนนะ อินไว้น้อง มันไม่ขึ้นน่ะ มิวดิวหน่อยลูกว่าน้องเข้ามาทักแม่ยัง แผนต้องทำก่อนเทรดค่ะลูกแผนทำก่อนเทรดตอน 7 โมงเช้ากับ 1 ทุ่มแล้วก็ระหว่างวันนะคะระหว่างวันพี่เจี๊ยบพี่ใหม่เชิญนะคะวันโคราชมาเอาคือจริงๆแล้วทำไมไม่ต้องจัดสัมมนาเพิ่มพลังใจรู้ป่ะ มันไม่ใช่แค่คุณไปเอาความรู้ที่มันอัปเดตที่มันสอนสดเรียนสดกันหน้างานนะแต่ว่า คุณน่ะรู้ไหมเทรดเดอร์มันขาดสภาวะของกำลังใจพลังใจสำคัญกับการเทรดมากนะคะพลังใจสำคัญกับการเทรดมากคุณต้องเอาตัวเองไปอยู่ในบรรยากาศไปอยู่ในคนที่ทำอาชีพเดียวกับเราไปอยู่ในกลุ่มคนที่มันมีแต่แบบนะคะปิดโคราชยังไม่ปิดรับค่ะโคราชยังทักได้นะคะโคราชทักได้เลยสัมมนาโคราชวันที่13เดือน12นะคะ ทีมโค้ชครบทีมนะคะตอนนี้แม่รอแขกรับเชิญอยู่นะคะ น้องจะเข้ามาได้ไหมน้องนะคะ มีใครดิวให้แม่ได้ยัง
บิวทำอยู่
อ๋อมิวทำอยู่ไลน์แม่ก็นะคะคิดว่าครบ 5,000 จะพักตัวสับเลยจ้า นี่น้องฟินดิ้งแม่จะบอกให้ เวลาที่กรอบครบรอบเนี่ยนะคะครบรอบเนี่ยเขาจะวิ่งหากรอบ ทีเนี้ยทุกการเข้าแม่บอกเสมอเลยว่า อย่าไปครบปุ๊บ พักปั๊บเวลาซิกออกทำไมไม่วิ่งตามซิก แต่เราไปรอสวนใช่ไหมพอรอสวนเนี่ยนะพอรอสวนเนี่ยบอกแอดมินเบียร์มาปักหมุดหน่อย พอเรารอสวนนะคะมันจะตุย เพราะว่ามันต้องรอเบรกกรอบ เราไม่รู้หรอกค่ะกราฟมันวิ่ง5,000ถึง10,000เราไม่รู้ว่ามันจะเบรกกรอบไหน เราต้องรอเขาเบรกก่อนนะคะ หนูเป็นมดแดงแฝงมะม่วงค่ะ เข้าใจระบบอยู่ค่ะแม่แต่ประเด็นคือรอไม่ได้ ทุกคนเป็นแบบนี้หมด ใช่ค่ะ แม่ไปออกกำลังกายมาจากวันนี้นะแม่จะว่างแล้ว ช่วงนี้แม่ว่างแล้วแม่จะออกกำลังกายทุกวันแล้วนะคะ เอ๊ะน้องไม่มาทักแป๊บหนึ่งอ๋อปิ๊ง
ตอบแล้วค่ะ
ปิ๊งหนูเข้ามาทักแม่ในนี้ นะเดี๋ยวแม่ก็จะออกจากตรงนี้ไม่ได้ ให้น้องปิ๊งมานะนี่มาละมาละมาละบอกว่าให้มาทักแม่ในเพจค่ะ ทักแม่หน้าเพจ เปิดเฟซวันนี้ไม่รู้จะอินไว้เข้ามาได้หรือเปล่านะ น้องเพิ่งเปิดเฟซวันนี้ <laughs> เรื่องกรอบในหนังสือแม่มีค่ะ มีทุกอย่างเลยค่ะ เล่ม3รีบสั่งซื้อหนังสือนะคะแม่ ตอนนี้คุณจะได้ราคา pre-order 1,999 บาท 175 หน้านะคะ ถ้ารอหนังสือพิมพ์เสร็จแล้วจะเป็น 2,999 นะคะอยู่กลุ่มแม่พลังงานดีมากเลยค่ะ มีพี่ๆดูแลน้องปิ๊งมาแล้ว มาแล้ว ลูกสาวฉันมาแล้วจ้าเธอ แป๊บหนึ่ง โอเค ใช่มาแล้วมาแล้ว หนูก็ปลดล็อกจากการไปเจอแม่ที่อุดรมาปีที่แล้ว จริง ๆ ค่ะ เขาบอกว่าเอาสัมมนาก็สอนเหมือนสอนออนไลน์ แล้วจะต้องไปทำไมเสียค่าใช้จ่ายนู่นนี่ เรียนกับแม่ 5,555 ค่ะ คือแม่จะบอกว่ามันเหมือนกับคุณดูฟังเพลงใน YouTube กับฟังดูไปดูคอนเสิร์ตนั่นแหละนะคะ มาแล้วลูกสาว
ดีค่ะ
เอ้าปิ๊งหนูว่างหรือยังเนี่ย
ขับได้ค่ะรถมันติดค่ะ
อ๋อมีคนขับรถให้หนูหรือเปล่า
อยู่ ติด ไม่ค่ะหนูไหลๆไปกับถนนอยู่ค่ะ
โอ้ตาย แล้วหนูจะสะดวกไหมลูก
สะดวกค่ะแม่
โอเค เอาครึ่งหน้าก็ได้ไม่เป็นไรนะ
ได้ค่ะ
<laughs> เอ็นดูเนาะ นี่ไงคนสำเร็จไม่รอ
อืม
perfect เดี๋ยวแม่ถามน้องปิ๊งก่อนว่าปิ๊งมีคนบอกว่าคนที่เทรดได้เนี่ย
ค่ะ
แล้วประสบความสำเร็จในตลาดเนี้ยจะต้องโอ้ชั่วโมงบินต้องแบบ4 ปี 7 ปี 10 ปีอย่างเงี้ย จริงหรือไม่ในความรู้สึกของหนู
ไม่ค่ะ เพราะว่าหนูอะตัวหนูเพิ่งเริ่มวันที่7เดือน8
อืม อืม ก็ประมาณ3
ที
เดือ่น
ใช่ค่ะ แต่ก่อนเนี่ยก็คืออ่านแต่ว่าลงมือจริง ๆ ที่หนูจดบันทึกว่าตัวเองเริ่มต้นในการเทรดซิกก็คือวันที่7เดือน8ค่ะ
ตอนนั้นหนูมาเรียน private กับแม่ยัง
น่าจะยังแค่เข้าไปในกลุ่ม แค่อยู่ในกลุ่ม
อ๋อ แค่อยู่ในกลุ่มเฉยๆแล้วก็
ใช่
แม่ก็บอกว่าต้องจดบันทึกมีแผนเทรดใช่ไหม
ใช่ค่ะตั้งแต่แรกเลยค่ะแม่จะบอกแบบ
เออ เออแล้วหนูก็เลยมาเรียน private กับแม่
ใช่ค่ะก็เรียนหนูอยู่ทุกคอร์สเลยนะคอร์สดัดสันดานอะไรแต่ว่าสุดท้ายหนูตกผลึกว่าต่อให้อยู่คอร์สสันดานแต่ว่าถ้าเรา
แล้ว เออ สันดานไม่ดี
มันไม่เกี่ยวอะมันไม่เกี่ยวเลยไม่ว่าเราจะอยู่คอร์สไหนเพราะว่าต่อให้
ใช่ จริง
มันเป็นยังไงระบบแม่ก็คือมันเป็นแบบเนี้ยค่ะวงจรมันก็เป็นแบบนี้ทุกสิ่งอย่างมันคือการแกะ
ใช่
ออกมาให้เราหมดอยู่แล้วแต่แค่ว่า
อืม
เราพยายามเข้าใจเขาไหม
อืม
เขาเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะใส่
อืมอืม
พยายามใช้เวลากับเขาแล้วก็ใช้เวลากับระบบหนูอ่ะ
อืม
ปิดเตือนทุกกลุ่มเลย
อืม
ไม่อ่านเลยเคาะดัดสันดานอะไรหนูก็
อืม ดีมาก
ไม่ได้อ่านอะไรเลยอะค่ะ
ใช่ หนูจำได้ไหมที่หนูมา
ไม่อ่านแผนของคนอื่นค่ะ
private แล้วแม่บอกว่าให้หนูอ่ะอยู่กับตัวเอง
ใช่ค่ะก็เป็นแบบนั้นนะคะ
แล้วโฟกัส ทุกคนนะ อย่าคิดว่ามาเรียน private กับแม่แล้วแม่จะโอ้ย
แม่พูดแป๊บเดียวเองเป็นครูออฟพูด
นู่นนี่นั่นนะแม่จะบอกว่า ไปอยู่ เออแม่บอกว่ามึงไปอยู่กับตัวเอง หนูต้องไปอยู่กับตัวเองลูกแล้วหนูไปฝึกฝนแล้วหนูมีวินัย มันมีแค่นี้จริงๆ
ใช่ค่ะมันมีแค่นี้จริงๆค่ะ
แล้วน้องปิ๊งเนี่ยเคยเรียนที่อื่นมาก่อนไหมคะเรื่องเทรด forex
ไม่ได้เรียน คือก่อนหน้านี้ก็เล่นพวกซื้อโกนาวอะไรอย่างเงี้ยค่ะซื้อถูก
อ๋อ อ๋อ
ซื้อถูกขายแพงแล้วก็มีเล่นพวกหุ้นบ้างเพราะว่าเพื่อนเพื่อนมีให้พวก IPO อะไร
อืมอืม หุ้นปันผลใช่ไหมลูกหุ้นปันผลเนาะ
ใช่แล้วก็ซื้อพวกปันผล
ก็คือ อ๋อมันก็ไม่ได้เกี่ยวกับมันคนละ way กับ forex เลยนะ
ไม่ใช่เลยค่ะแบบ
เออ ทีเนี้ยหนูรู้จัก
ใหม่เหมือนกัน
แม่ได้ยังไงเนี่ยแม่ก็งงอยู่ยังไม่ถามหนูเลย
อืมหนูก็ไม่
เพราะว่าหนูไม่ได้เฟซบุ๊กเลยอ่ะ
ก็ น่าจะมีคนส่งเรื่อง PA มาอะไรเงี้ยให้อะไรเงี้ยค่ะ
เออ เออ
ทีเนี้ยก็เลยแล้วมันขึ้นอะไรปากกาเขียวก็เลยไป search ดูว่าคืออะไรแล้วน่าจะเจอพวกอาจารย์บอยอะไรเงี้ยค่ะ
เออ อ๋อหนูไป search ในไหนหนูไม่เล่น
เจอของ
Facebook search ใน YouTube เหรอ
ก็ search TikTok อะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ไม่ค่อยได้เล่นคือมีหมดแต่ว่าเป็นคนไม่เล่นโซเชียลจะแบบโฟกัสสิ่งที่ตัวเองทำใช้เวลากับอย่างอื่นอะไรเงี้ยมากกว่า
อ๋อ อ๋อ เออเออเออก็เลยมาเจอแล้วตอนนั้นหนูสงสัยไหมว่าระบบเทรดอะไรวะแม่ปลาปากกาเขียวหนูสงสัยเหมือนคนอื่นไหม
สงสัยแต่ก็ด้วยความ สงสัยว่าทำไมเขามีรอบนับรอบอะไรเงี้ยค่ะก็พยายามฟังอะไรเงี้ยแล้วหนูอ่ะจากที่ไม่รู้อะไรเลยแล้วหนูรู้สึกว่า
อืม อืม
มันจับต้องได้หนูไม่ต้องการสิ่งที่ ความเสี่ยงที่มันจับต้องไม่ได้อะอันเนี้ยของแม่อะจับต้องได้หมดทุกอย่างมีรอบให้นับ
อืม
มีท่าทุกสิ่งอย่างมีวงจรคือมันครบมากแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
กรอบให้เข้า อืม อืมอืม
เพราะว่าตัวหนูอะเชื่อว่าแบบ หนูเป็นคนที่ไม่สามารถหนูเป็นคนที่ชอบแบบว่า หนูจะควบคุมความเสี่ยงด้วยตัวเองอะไรเงี้ยหนูไม่ชอบขาดทุนเพราะคนอื่นอะ
อืม เออดีอันนี้ดี
ถ้าจะขาดทุนอะก็ต้องขาดทุนที่เราเองอะไรอย่างเงี้ย
อืมเพราะฉะนั้นถ้าจะขาดทุนเพราะเราเองหรือกำไรเพราะเราเองต้องอะไรรู้ไหมลูกต้องเรียนรู้ถูกไหม
ใช่ใช่ค่ะอันนี้มากๆหนูหมกมุ่นมากเลย
เราต้องมีความรู้ อืม
<laughs> ต้องใช้คำว่าหมกมุ่นคือ
ใช่
แบบหนูไป นั่งเครื่องแบบขึ้นเครื่องบินเนาะวันนั้นไปฮ่องกงก็ยังฟังแต่คลิปซ้ำไปซ้ำมาค่ะแล้วก็
อืม
เราก็จดออกมาอย่างสมมติของเรื่องของแม่แม่จะเป็นระบบกว้างๆใช่ไหมคะแต่ก็จะมีครูออฟที่เป็นวงจรครู
ใช่ อืม
อาจารย์บอยแล้วก็มีอะไรเงี้ยเราก็จะจดของแต่ละท่าน
อืม ก็คือเลคเชอร์เอาไว้
ที่มี
อืม
keyword ที่แบบสำคัญอะไรอย่างเงี้ยที่แบบ
อืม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 
ที่คุณครูเขาลงเรื่องนี้
ค่ะ
บ่อยๆหรืออะไรเงี้ยค่ะของแต่ละท่านก็จะลง
อ่าอ่า
detail ไม่เหมือนกันอะไรเงี้ย
อืมอืมอืม
ก็จะจดออกมาใส่สมุดไดอารี่ของตัวเองเอาไว้
อืมแล้วทีเนี้ยลองหนูช่วย confirm เพื่อนๆหน่อยว่าการจดบันทึกที่แม่พูดปากจะฉีกถึงหูเนี่ยการจดบันทึกการวางแผนเทรดมันสำคัญไหมลูก
สำคัญมากค่ะเพราะว่านี่จดเป็นไดอารี่เลยค่ะจดว่าวันนี้ได้ตังค์เพราะอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่หนูได้จดแบบไม่ใช่แค่ว่า
อืม อืม อืม
กี่จุดได้เงินเท่าไหร่ได้เพราะอะไรแต่จดแม้กระทั่งความรู้สึกของหนูนะตอนนั้นที่หนูกดออเดอร์หนูเสียดายไหมหนูอะไรไหมคือหนูเขียนลงไปหมดเลยทุกอย่างค่ะ
อืมอืมเพื่อนๆบอกว่าจอดรถคุยดีกว่าไหมคะน้องปิงพี่เป็นห่วง
อ๋อรถติดค่ะ
เออรถติดอยู่ค่ะไม่เป็นไรเนาะ
ใช่ใช่
ทีเนี้ย ในเรื่องของระบบอ่ะหนูอยากจะบอกอะไรเพื่อนๆที่แบบเพิ่งเข้ามาในระบบแม่หรือเรียนมานานแล้วแต่ก็ยังไม่สำเร็จหรือคนที่ยังมาบังเอิญมาฟังวันเนี้ยครั้งแรกหนูอยากจะฝากอะไรถึงเขาในเรื่องของระบบปากกาเขียว
หนูคิดว่าสิ่งแรก ก่อนที่เราจะเข้าออเดอร์อะค่ะเราต้องใจเย็นนะคะแล้วก็ต้องเช็คหนูเช็คตั้งแต่ week อะค่ะ
อืม
week day H4 H1 แล้วก็หนูดูสาม time frame เล็กก็คือมี15 M15 M5 แล้วก็เข้าออเดอร์ที่ M1 ค่ะ คือ
อืมสุดยอด
iPad ของปิงอะจะแบบใส่
อืม
หกจอพร้อมกัน
เออ หก time frame
ใช่เพราะว่าหนูอะ ต้องการ หนูเชื่อว่า เงินที่จะได้อะมันต้องไม่ฉาบฉวย
อืม
แล้วมันจะได้อะค่ะหมายถึงว่าเราต้องทุกครั้งหนูจะต้องตอบตัวเองให้ได้ว่าเราเข้าออเดอร์เนี้ยเพราะอะไรไม่ใช่เพราะโชคช่วย
อืม
เราจะต้องอธิบายกับตัวเองได้ว่าฉันดูอะไรบ้างนะฉันถึงได้ออเดอร์นี้ออกมา
อืมต้องมีเหตุผลทุกครั้งว่าเข้าด้วยเงื่อนไขอะไร
ใช่ ใช่ค่ะ
อ่า แล้วมีคนเคยถามแม่นะอันเนี้ยน้องปิงช่วยตอบหน่อยว่าไปดูดวงแล้วหมอดูบอกว่าเทรดแล้วไม่ประสบความสำเร็จ